สวัสดีครับพบกับผมเกษตรหลังบ้านครับ วันนี้ผมจะพามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เองที่บ้านนะครับ วิธีการทำก็ทำง่ายๆครับ โดยการนำผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ในภาชนะ แล้วผมจะใช้ไข่สองฟองนะครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่เลยครับสองฟอง ในขั้นตอนนี้เราต้องตีไข่และผงชูรสนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ ให้ละลายเข้าด้วยกัน ผมก็มีตัวช่วยตัวเล็กมาช่วยด้วยนะครับ น้องกัปตันครับ มาช่วยพ่อทำสวนตลอดครับ อันนี้ก็มาตีไข่ช่วยครับ อยากทำครับ ขั้นตอนนี้ก็เราตีไข่ให้เข้ากับผงชูรสนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็หาภาชนะใสๆนะครับ เช่นขวดน้ำที่เราใช้แล้วกินแล้วนะครับ มาเติมน้ำ น้ำที่ใช้นี่ควรจะเป็นน้ำที่พักแล้วนะครับ ถ้าน้ำมีคลอรีนนะครับ จะทำให้เชื้อเดินไม่ดีหรือไม่เดินเลยนะครับ เพราะว่าคลอรีนจะไปทำลายหรือฆ่าเชื้อนะครับ ทำให้เชื้อไม่สามารถเดินได้นะครับ แล้วนะครับเราก็เอาไข่ที่เราตีแล้วนะครับ มาใส่ขวดนะครับ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร ผมจะใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ทุกขวดเลยนะครับ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เป็นนะไข่กับผงชูรสนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีมากเลยนะครับ เขาก็มีโปรตีนมีอาหารสำหรับจุลินทรีย์ เพื่อจะให้เป็นเร็วนะครับ ผมจะใช้ จุลินทรีย์ที่เป็นหัวเชื้อนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นหัวเชื้อที่ผมทำไว้นะครับ มาใส่ไปขวดละหนึ่งช้อนนะครับ เพื่อเป็นหัวเชื้อ เพื่อเร่งในการที่จะ ให้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เร็วนะครับ วิธีนี้สำหรับใครที่ไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หัวเชื้อ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เขย่า ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เขย่าทุกขวดนะครับ การเขย่านี้นะครับ เพื่อให้ส่วนผสมนะครับเขาเข้าด้วยกันนะครับ ระหว่างอาหารหัวเชื้อและน้ำนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ในการเขย่านี้จะทำให้จุลินทรีย์เดินดีด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปไว้ที่แดดเข้าถึงเยอะๆนะครับ ให้ขวดนะครับเขาเจอแสงให้มากที่สุดนะครับ อีกเจ็ดวันมาดูกันครับ